ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอสันป่าตอง จะปามาแอ่วพอวัดเก่าแก่ที่ชื่อวัดพระธาตุทุ่งตูม อยู่ที่ตำบลมะขุนหวาน อำเภอสันป่าตอง เชียงใหม่ ตามคำแนะนำของอ้ายกิติวุฒิวัฒนา ที่เอิ้นบอกว่าขอไปวัดพระธาตุทุ่งตูมสันป่าตองหน่อยครับ วัดที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างที่ยังมีสภาพเดิม ผมหันข้อความจะอี้ก็เลยต้องสดมาแอ่วพอว่าจะเป็นจะใด เป็นวัดเก่าแต่กอเป็นวัดที่ครูบาศรีวิชัยเปิ่นได้มาบูรณะแต่กอ ผมก็ตั้งจุดพิกัดแผนที่ใน Google บอกคือมาวัดพระธาตุทุ่งตูม ใจเวลาบ่เหมือนจากบ้านผมก็มาถึง วัดนี้จะเป็นวัดที่อยู่กลางต้ง สมัยก่อนถ้าจะบ่มีบ้านคนอยู่แถวนี้เลยเนาะ เงียบสงบเหมาะแก่การมาแอ่วแต้ๆเลย พอเข้ามาในเขตวัดที่มีศาลาบาทล้อมรอบก็ต้องตะลึงบ่ฮื้อผมตะลึงได้จะใดบรรยากาศของวัดพระธาตุทุ่งตูมเวลาที่ผมเตียวเข้าไป มันเหมือนผมย้อนเวลาไปหาสมัยก่อนอย่างอั้นเลย มีวิหารที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างอยู่ตรงกลาง รอบวิหารจะเป็นศาลาบาทที่ยังมุงหลังคาดินขอสมัยเมื่อครูบายังอยู่ พอแล้วเหมือนแหมยุคหนึ่งที่วัดแถวบ้านเฮาเปิ้นจะสร้างกันจะอี้ ผมว่าถ้าเวลาเปิ้นมีงานวัดงานกินก๋วยสลาก บรรยากาศถ้าจะม่วนขนาดเลยเนาะ มีคนเฒ่าคนแก่มานั่งเต็มศาลาบาทอยากหันแต้ๆเลย วัดนี่แปลงเมื่อปีแล้วครับ
ปีเริ่มสร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ
อ๋อ
เดือนมกรา
ครับ อันนี้หมายความว่าวิหารหลังนี้เนาะ
ครับ
ที่เปิ้นเขียนไว้นะกะ
ครับก็เขียนไว้
อ๋อ แล้วปกติวิหารหลังนี้นี่มีการรื้อหรือว่าเตหรือว่าบูรณะมาก่อนหลังจากสร้างอะครับ
อันอันไหนที่มันพังนี่ก็ซ่อมหน่อยครับ ตั้งตั้งหลังนะครับ
อ๋อตั้งหลังนี่นะ
ทาทาสีห้องครับ
ครับ แต่ภาพรวมๆของวิหารหลังนี้ก็คือ เป็นจะอี้มาแต่ดั้งแต่เดิมเลยเนาะ
ครับตั้งในนี่บบูรณะครับปล่อยเหมือนก่อนนะครับ
บ่บูรณะ โอ้ แล้วก็วัดนี้ น่าจะเป็นวัดเดียวที่มีศาลาบาทเหลืออยู่ แล้วก็มีวิหารเก่าเนาะ
ครับ
ศาลาบาทนี่ก็แต่ดั้งเดิมเลยมั้ยก็ครับ
ครับดั้งเดิมนะครับ
หลังคาก็หลังคาเดิมเลย
ครับ
มีการเปลี่ยนตอนที่มันรู้อีเนาะ
ครับอันไหนมาชำรุดก็เอามาเปลี่ยนหน่อยครับนะครับ
อ๋อ นี่นะ
ห้อยซ่อห้อยซ่อมครับ
ครับ โอ้เนี่ย อันนี้ก็ไม้บะเก่าเลย
อันนี้อันก่อนแล้วครับ
ไม้เก่าได้ๆเลยนี่
ครับ
หายากเลยเนี่ย โอ้และอันนี้ก็ลายเก่า อันนี้เป็นห้องว่าลายหน้าหน้าบันของศาลาบาท ฝั่งเพ่ก็มีลวดลายเขียนไว้ตัว และฝั่งเพ่ก็มีตานีลวดลายตัว เออ อันนี้ก็ศาลาบาทตั้ง รูปนี้ก็น่าจะเป็นรูปสมัยก่อนนะตู้เนาะ
ครับ
นี่นะ
ครับอันนี้เมื่อสมัยบวชแล้วครับ มาตุบวชละ
สมัยเมื่อบุตรตู้ยังไม่ได้บวชเนาะ
ครับ
ตู้บวชได้กี่ปีล่ะ
บวชเมื่อตอนอายุสิบสองครับ
สิบสองตอนนี้เหรอ
บัดนี้อายุสิบสองครับ
สาวสองสิบสองก็สิบปีเนาะ
สิบสอง ครับ
อ๋อนี่พอลักษณะการเขียนนี่ดูเหมือนว่าจะเมินละ อันนี้นะ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นมิตรศรัทธาเป็นเขียนไว้ ป้าผมไปพอในวิหารได้ก่อน
ครับ
ป่ะรบกวนตู้คำเถอะครับ วันนี้ตู้เมา ตู้เมาเป็นตู้วัยรุ่นอยู่ โอ้ตั้งหน้านี่ก็เป็นลักษณะของตีเป็นกระแปลงมาดั้งเดิม แต่บะมีเป็นห้องว่าบะมีสิงแต่เป็นลักษณะของวิหารตีแปลงลักษณะจะอี อะไรก็คืนจะอี สองข้าง และตังบนหน้าวิบันวิหารก็จะมีลวดลายบะเกาที่เป็นลายลายเมืองอีกหา ถ้าผมจำบ่ผิดนะจะอยู่อีเป็นลักษณะของ ของไม้ เปิ่นเอามาแกะสลักแล้วเปิ่นเอามาติดตีหน้าบันตัวนี้ อันนี้สองสี่เก้าสามที่เริ่มแปลงวิหารที่ตุ๊เมาบอกผมตะกี้นะครับลวดลายตั้งหน้านี่ก็เป็นลวดลายเดิมหมดเลยที่บ่ได้มีการบูรณะหรืออย่างเตื้อตั้งหน้านี่นะ เข้ามาใน เข้ามาในวิหารละอ่าวันนี้โชคดี นึกว่า มีไหยูไรนะ โอ้หน้าวิหารนี่จะมี ตัวปิ้งเปิ้งเสืออยู่ น่าจะเป็นตัวเปิ้งของครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็มีตัวตั้งจ้าง จ้าง ตอนนี้ก็มีพระเวสสันดรตอนนี้ มีประตูเข้าอยู่ซ้ายและขวา แน่นอนครับเข้าไปเลยครับลวดลายนี่ก็เป็นลวดลายตี เปิ้นวาดเอาเปิ้นวาดเขียนนะนี่นะ นี่แต่ก็งาม ลายอย่างอี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยหันไหนแต่ว่า มีความรู้สึกว่าเป็นลายที่ดีขนาดเลย ฮะ เข้าไปตรงไหน เข้าไปทางในแล้วเนาะ ไม้ประตูบ้านนี่ก็เป็นไม้สักเก่า และมีการแกะสลักเอาไม้เข้ามาติดตนานี่ เป็นลายเครือเถาวัลย์ ถ้าผมจำบ่ผิดเนอะ ถ้าผมอู้ผิดนี่จมูกจะจุมก็ท่วงผมได้ น่าจะเป็นจะอัน เสียดายบ่ได้ลุงตีโวบ่ได้มาโตยผมซักกำ ก็เลยถ้าลุงตีมานี่จะหู้เลยว่าเป็นลายอย่าง นี่คือสภาพทางในวิหารเก่า เข้ามาแล้วมีความรู้สึกเหมือนย้อน ย้อนเข้าไปในอดีตเมื่อสักที่ตอนเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอ่ะ เกินห้าสิบปีอดีตบ้านเฮาตีสมัยก่อน วัดโดยทั่วไปในล้านนาของเฮาในภาคเหนือมันจะแปลงใจอี้ เสานี่จะเป็นเสาปูน รูปตั้งหลังนี่ ผนังของวิหาร จะมีรายชื่อคนที่เปิ่นห่วมตาลสมัยก่อนที่แปลงไว้แต่บ่มีการวาด อืม ละ เข้าไปจะหันพระประธาน แบบโดยผมไป พระประธาน พอแล้วเป็นพระที่นั่ง นั่งเพิ่นจะพอไปทางลุ่มเนาะ จะดูเหมือนว่าจะปิดตาน้อยๆจะพอไปตั้งลุ่ม พิจารณาไปตั้งลุ่ม แล้วก็จะมีพระเท่าที่ผมหันเนี่ยจะมีพระอยู่ในตู้กระจกอยู่อยู่ตัวหนึ่งแต่บอกหัวพระอย่าง แล้วก็ตั้งหลังตั้งข้างๆพระประธานนั่น ก็ จะมีพระเพิ่นฮ้องว่าผ้ารองเนี่ยเนาะที่เรียงกันเป็นแลบเลย แล้วก็นี่มีพระเก่าแก่ตู้นี้น่าจะเป็นพระเก่าแก่อันหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้เมินแล้วครับ
เนาะ
เมินนานมาแล้วครับ
เหมือนนะเนาะ
ครับ
ตนนี้น่าจะเป็นพระตนเก่าอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าพระประธานนี่น่าก็จะเป็นตั้งแต่แปลงวิหารมาเนาะ
อันนี้ก็เก่าแล้วครับ แล้วก็ทาสีใหม่ล้อมกับ
อ๋อนี่ทาสีใหม่
ครับ
พระอย่างตุหูหูจักก่อ เปิ้นเขียนไว้ก่อ
<laughs> จำมาได้แล้วครับ
จำมาได้เนาะ เป็นพระเปิ้นเต่าที่ผมหันนี่เปิ้นจะยิ้มหวานน้อยๆเนาะ ยิ้มน้อยๆและกระตาเปิ้นจะพอลงมาตั้งลุ่มนี่นะเหมือนกับเทาสัทธาที่กำลังตีกำลังจะจุดเตียนอย่างนี้นะ แล้วมาพอตั้ง ข้างนี้ก็จะมีพระ พระสนมไม่ใช่พระสนมพระสาวก พระสาวกนั่งนี่เป็นเลี้ยงแลบมีอริยาบถต่างๆมี มีเป็นปางเป็นปางปางสมาธิปาง อันนี้อันตั้งหลังนี่จะเป็นผ้าเก่าเป็นก็ครับ
อันนี้ ญาติโยมครับถวายครับทำทำถวาย
ทำถวาย
ครับเจ้ามาถวายครับ
อ๋อตั้งตีตั้งผ้าน้อยๆนี่นะ
ครับอันนี้ผ้าใหม่ครับ
ผ้าใหม่
ครับ
รวมทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
ตึงซ้ายตึงขวา
ครับมัน
อันแสดงเมื่อก่อนนี้ก็จะมีกับผ้าประธานอย่างเดียว
ครับ อันอันนี้รุ่นหลังครับของ
อันนี้รุ่นหลังเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าแตนแก้วนี่แตนแก้วเดิม
เฮ้อ
เนาะตู้เนาะ
เนี่ยครับ
แตนแก้วนี่
อันนี้อันเก่าแล้วครับ
อันนี้เก่าแล้วเนาะ
เมื่อแล้วครับ
โอ้มันเป็นกระจกอะครับเป็นกระจกตีเป็นประดับตกแต่งแล้วตังปื้นนี่เปิ้นก็จะเขียนไว้
มหันประมหันนะครับ
เออบ่ไปหันแล้วเนาะแต่เปิ้นเขียนไว้นี่เป็นลวดลายที่เขียนไว้ผมพอบัดชัดเจนกันเลยบัดสามารถจะบอกได้ แต่อันนี้เขียนไว้อย่างไร อันนี้เขียนไว้ ชัยเชิญชัยเชิญอย่างนี้ที่ผมพอจะอ่านออกได้นะ อันนี้ก็เขียนไว้ตัวสื่อนี่เหมือนกันแต่ว่าผมเนื่องจากมันมันลางเลือนค่อนข้างจะเหมือนละ โอ้อันนี้อู้ถึงแทนแก้วก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดไฟก่อน โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นไว้เนี่ย เป็นกันเรื่องราวต่างๆ อันนี้พอจะอ่านได้คือ ว่า อาจุกหรือสีชี้ทางให้ชูชก อ๋อ ปื้นของแต้นแก้วนี่น่าจะเป็นเรื่องพระเวสสันดรกันต่างๆอย่างอันนี้เพิ่นก็จะบอกว่านี่นะ อุชุตะฤาษีชี้ทางให้ชูชกเนี่ยเออเพิ่นว่าไว้นะ มันมีตัวสื่อที่รุนแรงอ่านน้อยๆและนี่อย่างนะ จุล พล เนี่ยนะพานชี้ทางให้ชูชก มีมีพานชี้ตางให้ตัว ชูชก ขอยา ขออาศัย ขออาศัยพักนอนเออ อันนี้อย่างไร ท่อนนะคนละความ ต่างนางมิตา นี่อย่าง วันประเวศ อ๋อเพิ่นก็จะเขียนไว้ ถึงเมืองมิทะ ภักษาลาเจ้าเมืองมาเฝ้า เดินสู่ขอณศาลาที่พระอินทร์ เนรมิต โอ้ อันนี้เป็นอันนี้เป็นกรรมในในในธรรม พระเวสสันดร อันนี้ก็ฮือตานแก่พราหมณ์อ่า อันนี้เปิ่นบอกไว้ อ๋ออันนี้อันนี้ตีปื้นตังบริเวณปื้นของ ของ แต้นแก้วจะมีพระเวสสันดรเขียนไว้ โอ้น่าศึกษานะครับ เป็นเรื่องราวที่ผมก็บรรณามหันตีแต้นแก้วเปิ้นจะมี พระเปิ้นฮ้องว่า รูปวาดเป็นพระเวสสันดรไว้ แล้วตังหลังเขามาพอตังหลัง ตังหลังของพระประธานนี่จะมีการวาดเทวดาไว้อยู่ อันนั้นเป็นเทวดา น่าจะเป็น อันนี้เมขลา
แม่นแล้วครับ
เนาะ
ครับ
นี่นะ
อันนี้อันนี้เป็นรามสูรนะครับที่ก
เออรามสูร
ที่กอมขวานนะครับ
เอออันนี้นะ
ครับ
รามสูร แล้วตังซ้ายจะเป็นเมขลาเนาะ
ครับแม่นแล้วครับ
เอ
ก่อนที่มากอมลูกแก้วที่กอมลูกแก้วครับ
อ ครับ ทางซ้ายนี่คือเมขรามสูร และคือนี่คือเมขลาเออแม่นนะเนาะ เมขลาลอกแก้วนี่นี่นี่ ตั้งข้างและก็ตั้งหลังของพระประธานนี่เปิ้นจะมีการวาด วาดเปิดคล้ายๆลักษณะของ ลักษณะของเป็นซุ้มโขงไว้อันนี้นะครับ และตั้งนี้ก็จะเป็นพับ แต้นแก้วตีของพระประธานนี่ก็จะมีการเขียนสีแต้มตกแต่งแก้วเป็นเป็นบางอย่างไว้ อันนี้คือของเก่าบะแก้ตีตีเหลืออยู่ แล้วก็นี่ตีจุดเตียน อืมอันนี้ตีจุดเตียน นี่ โอ้เป็นของปะเก่าเต้ครับเจ้าหมูเจ้าจุ่ม โอ้ผ้าไผ่ที่ห่มของเก่านี่มาเอววัด วัดทุ่ง ทุ่ง
วัดทุ่งตูมครับ
ทุ่งหยา
ทุ่งตูมวัดทุ่งตูม
อ๋อทุ่งตูมครับ วัดทุ่งตูมนี่ มันมีความหมายคืออย่างอะตุ
วัดแป้เป็นเป็นแป้ครับเป็นแป้
ป่าบะตูมหงา
แป้อัมพวันนะครับ
อัมพวันเนี่ยเนาะ
นะครับ มันเนี่ยจะ ประวัติเขาแล้วนะครับ
ครับและนี่คือไอ้อย่างสักอย่างตีเปิ้นเก่าและเปิ้นรักษาไว้ ยอดเจดีย์ยอดธาตุ ก็ ก็ก็ตุ
อันนี้มันเหมือนนะครับอันนี้มันมันเนี่ยจะ
ต้องหรือว่ายอดชัดอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยนี่
ยอดชัดนะครับ
ยอดชัดหน่อยอีเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมจะฮื้อมาปอนี่เหมือนกันอันนี้ประตูตั้งเข้าด้านวิหารตีปกติเปิ้นจะฮื้อตุ๊เจ้าเข้าทางนี้เนาะเดี๋ยวเตียวไปพร้อมกันเป็นประตูที่เปิดไม้ และมีสลักแบบบะเกาอยู่นะ นี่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  อันนี้มีเล็กแบบบะเกา <laughs> เออเนาะ เล็กแบบบะเกา อันนี้ก็มีสลักไว้ โอ้อันนี้ประตูบะเกาแต่ เข้าไป นี่อันนี้ตัวเจ้าเพิ่น เพิ่นจะเข้าต่างนี่ นี่ ทางบนก็จะมี เปิดห้องว่าแกะสลักไว้ เนื่องจากการก่อสร้างมาตั้งแต่สองสี่เก้าสามนี่เนาะเพราะนั่นวัสดุเลยบางอย่างมันอาจจะกระเทาะไปปูนนี่ นี่คือบรรยากาศของวิหารวัดทุ่งตูม ตั้งบนก็ กระเบื้อง ปูกระเบื้องแล้วก็หันเลย อันนี้มาตังไหมตีลุงตีบนบอกว่าตังบนการโครงสร้างของวัดทางภาคเหนือเขาจะเป็นมาตังไหมนะ ไฟนี่เปิ่นมาตกแต่งที่หลัง
ครับอันนี้ไฟนี่เจ้าอาวาสเป็นคนแต่งครับเป็นคนทำครับไฟ
อ๋อ อันนี้สมัยก่อนนี่ใครเคยหันก็ครับอันนี้เปิ่นเขียนไว้นี่ เขียนไว้ศรัทธาวัดสันทรายมูล ต่อไปนี่พระอธิการบุญยวงจิตจิตตะปุญโญสิบบาทพูดสมัยก่อนที่ก็นักเกกันนะสิบบาทนี่นะ เมื่อสมัยสองเนี่ยนะสองสี่เก้าสามเนาะ
ครับ
สองสี่เก้าสามเมื่อสิบบาทนี่แปลงขนาดครับปนานฐานนางนิ้วสิบบาท นานตานางอุ่นนานอินนางคำลุงน้อยแก้วลุงปั่นนางนวลลุงอดห้าบาท โหอันนี้วัดอย่างเนี้ยศรัทธาวัดต้นแก้วต่อไป เพิ่นจะมีกรรมแบบว่าเขียนต่อไปนะครับคนสมัยเก่าเนี่ย นานเป้ง แม่ปุ๊กสาวห้าบาทน้อยเรือนนางจู บอกว่าคนที่มีชื่อในนี่นะยังจะอยู่อยู่กว่านี้ <laughs> เนี่ย วัดบ้านกวน วัดอุโบสถ นี่ครับเจ้าหมูเจ้าจุม ปืนวิหารนี่เป็นศาสตร์แย่งเนอะ เป็นปืนใหญ่เพราะว่าสันปะตองแถวสันปะตองนี่เพิ่นจะมีการ แปลงศาสตร์แยงแถวสารปีสันทรายเนี่ยสมัยก่อนเพิ่นเพิ่นสารศาสตร์แยงกันเนาะแต่มาแน่ใจว่าศาสตร์รุ่นนี้จะเป็นน่าจะเป็นศาสตร์ที่เพิ่นเอามาเพิ่มเติมทีหลัง แต่ว่าทางปืนนี่เพิ่นปูศาสตร์แยง ศาสตร์แยงดี นอนก็ดี เย็น เย็นครับ และนี่จื่ออย่างก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้น้องหมาจื่ออย่างก็บ่ฮู้ครับหน้าตาสมัยก่อนน่าจะรออยู่ <laughs> แต่ตอนนี้อาจจะเท่าแล้วเนาะนะตู้เนาะ จื่ออย่างกำฮู้ นี่เป็นหมาประจำวัด แต่บรรยากาศของศาสตร์แยงบรรยากาศของวิหารเป็นจะอี้ นี่คือบรรยากาศของตังนอกวิหาร วัดทุ่งตูมป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเตียวไปพอแถวพระธาตุก่อน ตังซ้ายตังข้างขวานี่ก็จะมีศาลาบาท บอกว่าเจ้าหมู่กึดอย่างผมก็เวลาสมมติว่าถ้าเปิดมีงานตานก๋วยสลากนี่นะ งานวัดงานปอยหลวง หรือว่ามีกิจกรรมอย่างวัดนี่นะ และพี่น้องศรัทธาคนเฒ่าคนแก่นั่งชุดปื้นเมืองอยู่ศาลาบาทนี่นะ โอ้ มันเป็น นึกถึงบรรยากาศบะเก่ามันอยากย้อนอดีตได้ ลาดปองตีวิหารตะกี้นี่เพิ่นจะมีลวดลายไม้แกะสลักอยู่ตั้งตั้งนี้ แล้วก็หลังวิหารก็จะมีพระธาตุ อ๋อ ยอดชัดของของพระธาตุนี่จะมีอันเก่าที่อยู่ในวิหารกรรม แต่นี่น่าจะเป็นอันใหม่แล้วก็หา วิหารทรงนี่ดูเหมือนจะเป็นทรงของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ เต่าที่เปิ้น หันนี่ ไปวัดตีครูบาเจ้าศรีวิชัยแปลงนี่ก็จะหันจะเอียะแบบนี้เลย และมีพระพุทธรูปล้อมรอบ นี่กะ ลากาตะข้างศาลานี่ก็จะมีพระพุทธรูปตีคณะศรัทธาเปิ้นเอามาห้อมกันไว้ และตั้งหลังนี่ก็จะมีรูปวาดแต่แน่ๆรูปวาดนี่เก่าแก่ขนาดเลยเนอะ นี่นะ <laughs> มีตาลเข้า กันที่ห้า ชูชกนี่พานาง พานางที่มันไปขอตานมานั่นนะเออนั่นนะ อันนี้เป็นภาพวาดบักเก่า เออเป็นห้องประฝีมือสลาคนบักเก่างาม พอแล้วงามเนาะตู้เนาะ เนี่ยเตียวสาราบาทนี่เขาก็จะเตียวมาหอยนี่ขออนุญาตขึ้นเนอะ นี่ อันนี้คือสาราบาท ผมว่านะครับเอ่อในวัดในเชียงใหม่นี่จะมีศาลาบาทเหลืออีกกี่วัด เหลือบ่นักแล้วนะที่ยังเหลืออยู่อีนะ หนึ่งในห้านหนึ่งในห้านที่เหลืออยู่ก็คือวัดทุ่งตูมเหมือนเดียวนี้ที่ผมป้ามาเอว อันนี้ก็เป็นเพิ่นฮ้องว่า ฐานเตียน ตังเพิกนี่ตัง ตังด้านของหลังพระเจดีย์พระธาตุนี่ก็จะมี อ่ากระเบื้องเก่าที่เปิ้นเอาไว้ซ่อมแซม
เนี่ยเขาเอาไปซ่อมหลังคา
เอาไปซ่อมหลังคา เพราะว่าเกิดหลังคาลุแต่มันจะมีหลายรุ่นเนอะอันนี้ก็แหมรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องดินขอรุ่นเก่าละที่เปิ้นอันนี้ดินเก่าเก่าแต่เลยรุ่นนี้นะเต้าตีหันนี่ เอ่อท่าน ตุลุงวัด ตุลุงวัดเปิ้นว่าคนสมัยก่อนนี่เปิ้นพี่น้องชาวบ้านเปิ้นจะ ร่วมแฮงร่วมศรัทธากันปั้นดินขอ เอามาถวายวัดเปิ้นบ่ได้ซื้อกันสมัยก่อนนี่นะดินขอเอี้ยเพราะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันลวดลายแต่ละเขาแต่ละอันนี่ก็จะแตกต่างกันบางคนมันก็เขียนชื่อติดบางคนก็เขียนมีมีหมายไว้ ตุลุงวัด วัดหนองควายคำเปิ้นบอกผมไว้นะครับอันนี้เป็นดินดินดินรุ่นใหม่ละ กระเบื้อง อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ที่ใช้ปูนใช้ปูนซีเมนต์ ถ้าเบื้องรุ่นขอนั่นจะใช้วิธีการ เผาแล้วก็ใช้ ดินในการปั้นแต่นี่เป็นเบื้องรุ่นใหม่ แต่นี่เป็นเก็บไว้ซ่อมแซม เอาไว้เกิดว่าถ้าเกิด อันนี้มันปะเนี่ยมันอันนี้ดอตู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าผมป้าอยู่มันจะมีกระเบื้องดินขอรุ่นปลายม้นปลายแหลมน้อย ป๊อกันไปเพราะว่านี่คงจะเตะจากหลายๆจุดมาแล้วก็เอามา เอามาเก็บไว้นี่ อันนี้ถือว่าเป็นกระเบื้องเก่าที่มีคุณค่าขนาดเลยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ดินขอแต้ๆเลยนะเนี่ย ฝีมือพี่น้องเจ้าบ้านแน่ๆเลย เออ โอ้โห อันนี้ประตูนี่เปิดพอมูให้จะไปไหนมั่วสักเตีย ตั้งนี่เป็นสวนกระตุ
ครับมันติดสวนสวนครับ
เป็นสวนเนาะ
ที่สวนตั้งหลังเนี่ย
ตั้งนี้ก็เป็นวัดหมดเลย
อันนี้อันนี้เขตเขตวัดอยู่ครับที่วัดกำแพงนะครับ
กำแพงในเขตวัดอยู่เนาะ
ครับ
ตั้งหลังนั่นก็เป็นเขตของพี่น้องชาวบ้าน
ครับ
อ๋อ เออเนี่ยเราจะเตลไปจนสุดนะครับเพราะเพราะว่า คือหาบางง่ายเนาะตู้เนาะ ที่จะได้เตลรอบสารบานี้นะ เนาะ โอ้กระเดียวผมจะทายมุโดนผมจะทายมุมสูงให้หันว่า วัดทุ่งตูมเนี่ยเปิดมีศาลาบาทรอบเลยงาม โอ้ เดี๋ยวนี้หญ้ามันจะนักหน่อย หญ้ามันจะนักหน่อย ตอนนี้อยู่ในเขตรับผิดชอบของอบตอย่างนี้ครับ
อบตบอกคุณหวานนะครับ
อ๋ออบตบกขุนหวานเฮ้คงจะได้รบกวนท่านนายกอบตบกขุนหวาน รวมทั้งกับสมาชิกสภาเนาะ มาช่วยกันดูแลกำเนิด คนละเล็กคนละน้อยก็ได้ครับเพราะว่าพระที่นี่เปิ้นบะมีนักเนาะ
วัด วัดนี้มันมีสถานนะครับ
บะมีสถา
วัดส่วนรวมนะครับ
อ๋อเป็นว่าส่วนรวมของตำบลเลย
ครับ
ที่บะมีสถาเป็นหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับ
อ๋อเพราะนั้นจะเป็นส่วน ศรัทธาส่วนรวมหมดเลยเนาะ
ครับ
เพราะนั่นก็เลยก็ค่อนข้างจะ เนื่องจากบะมีศรัทธาที่เป็นประจำไว้เนาะ เพราะนั้นการดูแลนี่จะต้องอาศัยอบตบะขุนหวานมาช่วยกันสักหน่อยเนอะท่านนายกนะครับฝากตัว ท่านนายกเป็นชื่ออย่างนี้
นายก โอ้ เปลี่ยนแล้วครับมันแน่จอนะครับ
มันแน่ใจเนาะ
แต่แต่ก่อนนี่นายกเพชรยะอนอนประเดี๋ยวนี้ก็
อ๋อ
ลองลองถามสลาครับสลาเขาแท้ของไว้ค่ะ
ครับ
สลาเขากับคนบางคนบาทนะครับ
คนบะขุนหวานเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ผมเตียวมารอบเกือบจะรอบของ ศาลาบาละ มาซึมซับบรรยากาศสมัยเก่า แล้วพอออกไปทางนอกหันวิหารเนี่ย โอ้โห
ใครมาเนี่ย
เนาะ
โอ้เจ้าวัดมาแล้วค่ะ เสียงมาเจ้าวัด
ครับ เสียงเหมือนก็
ใช่ค่ะ
ไม่ก็
อ้าวแม่นะครับ เจ้าวัดมาครับ
อ๋อ
<laughs> สัมภาษณ์
ครับนมัสการครับต้น <laughs> อ๋อกำลังไปซ้อมมาเนาะพอดี
ถามเจ้า
เอาตู้เมา อ๋อเอามาเอาเอาข้าวกล่องเพื่อตู้เมา ครับ ผมผมมาจากเพจสองปันพาเที่ยวนะครับ
สัมภาษณ์
แล้วก็มีคน บอกว่าเฮ้ยมาแอววัดทุ่งตูมไม่รู้ ผมก็เลยสดมาเนี่ย เพราะว่า มันมีบรรยากาศของศาลาศาลาบาท
มันได้เปลี่ยนแปลงเหรอ
เยี่ยกันเนาะ
รู้ไหมจะนี่คือที่รื้อห้องแปลงนั่นนะจะคือจะรื้อจะซ่อมมาคือเมื่อวาน
รบกวนสุมาขอสัมภาษณ์ตู้ต่อกันแล้วกันเนาะ
วันนี้เจ้าการได้ประจุงศพอยู่
อ๋อเป็นอย่างนั้นอีกก่อน ตู้ครับ วัดนี่มันแปลงมาเหมือนเลยครับ
โอ้ตั้งแต่สมัยเจ้าจ่ามาทีวีกับหมูนะมาเมือนะประวัติมีอันเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่ท้าหน้ากับไปครูบาเจ้าศิวิจัยคือนี้
อ๋อตีมาบูรณะนะ
วัดอื่นนี่มันบินหน้ามันต้องออกแต่วันนี้บินหน้ามันทิศทางที่เหนือ
อ๋อนี่นะ
ครับทางที่เหนือ
ครับ
มีที่เดียว
อ๋อ หมายความว่าอันนี้ไปทางที่เหนือเนาะ
ครับ ลงที่จะว่าลงที่ทางไหน
เออ ผมเออแต่เลยครับเจ้ามู พอเข็มทิศ พอเข็มทิศข้อมือผมนี่ หน้าวิหารไปทางทิศเหนือ อ๋อ
มีที่เดียว
ที่เดียวเนาะในเจียงใหม่เลย ในสัมปะตองนี่
มันต้องแถมเลยมีที่เดียว
ถามเลย แล้ววัดที่มันมีศาลาบาทเก่าอย่างเอี้ย
มีวัดบาทยังหวิด วัดลอยพระพุทธบาทยังหวิดโอ้นี่
อ๋อไก่จากนี่ไปก่อน
อ๋อออกหน้าวัดเลี้ยวซ้ายถึงสามแยกหน้าเลี้ยวซ้าย
กราบขอบคุณตุลุงเจ้าอาวาสและตู้เมาที่ได้ให้ผมเข้าไปถ่ายในวัดพระธาตุทุ่งตูม หลังจากออกจากวัดพระธาตุทุ่งตูมผมก็เดินทางไปแอววัดพระบาทยังหวีดต่อตามคำแนะนำของตุลุงเจ้าอาวาส วัดนี้ก็เก่าแก่รุ่นเดียวกับพระธาตุทุ่งตูมมีวิหารและศาลาบาตีครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ่นได้สร้างเหมือนกัน จะมีความงามความเก่าบรรยากาศย้อนยุคจะได้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ฝากเจ้าหมู่เจ้าจุมมิตรรักแฟนคลับสองปันพาเที่ยวกันทุกคนได้ช่วยกันแชร์ กดติดตาม กดถูกใจกันตัวเนอร์จะได้บ่พลาดคลิปที่ผมปาไปแอวตีต่างๆ และเป็นกำลังใจให้ผมตัวครับ วันนี้เอาแต่อีกอนไว้สาจะปีในน้องกันทุกคนนะครับ